รีวิวเครื่อง PS2 นะครับ อันนี้ขายแล้วครับ รีวิวให้ลูกค้านะครับ ก็เวลาไม่ค่อยมีครับ ก็รีวิวให้ ไปเร็วๆนะครับ เครื่องมือ2ก็มีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ ก็จะมีรอยตรงนี้นะครับ สภาพเครื่องก็บนปกติครับ ไม่มีรอยร้าวอะไรนะครับ ก็จะมีรอยขนแมวนะครับตรงนี้ครับ นี่ครับ ใช้งานเล่นได้นะครับ ปกติ ก็หน้าจอก็ยังใสอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวให้ฟิล์มไป แล้วเอาไปติดเองนะครับ ไม่ได้รับติดหน้าจอยังใสอยู่ เพิ่งดึงของเก่าออกมานะครับ ของเก่าเป็นรอยเยอะก็เลยแถมฟิล์มไปให้นะครับ ก็สภาพโดยรวมปานกลางนะครับ พอใช้งานเล่นได้นะครับ โดยประมาณ 80% ก็อุปกรณ์มีให้มีเมม 32 จิกนะครับ พร้อมตัวแปลง นี่ครับ ใส่เข้าไปในนี้ครับ พร้อมเกม 60 เกม อีมูกว่า 1,000 เกมนะครับ แบตเตอรี่ที่ชาร์จนะครับ ขอ test เลยแล้วกันนะครับ แบตยังไม่ได้ใช้งานนะครับ แบตใหม่นะครับ ก็ แนะนำนะครับ ลูกค้าซื้อไปแล้วก็ ชาร์จให้เต็มก่อนแล้วค่อยเล่นนะครับ ก็ เสียบไฟนะครับ ชาร์จอะแดปเตอร์นะครับ แล้วขึ้นไฟส้มปิดเอาไว้จนกว่าไฟมันจะตัดนะครับ อันนี้ก็ แบตจะมีครึ่งเดียวนะครับ ก็ test เฉยๆนะครับ นะครับ เปิดเครื่องก็เปิดปกตินะครับ ก็ตามนี้นะครับ เกม เครื่องเป็นบอสวรรค์นะครับ เปิดเล่นได้ทันทีนะครับ ไม่ต้องรันโปรแกรมอะไรนะครับ ทีมไม่ลงให้เดี๋ยวลงทีมให้แล้วกันนะครับ ลืมลงทีมให้ ก็เฟิร์มแวร์มันจะเป็น นี่ครับ 6.6 6.60 นะครับ บอสวรรค์นะครับ ก็ พอกดไม่ต้องรันโปรแกรมครับ เกมมันจะโชว์ให้ทันทีเลยนะครับ ขอเบาเสียงหน่อยนะครับ อันนี้เสียงปกตินะครับ เกมก็เดี๋ยว นี่ครับกดสี่เหลี่ยมนะครับ มันก็จะ เปลี่ยนสถานะ นี่ครับ 51 เกมนะครับ ของ PSP แล้วก็ ของ PlayStation เป็น 14 เกมนะครับ ก็ประมาณ 60 นะครับ 60 เกม นิดๆ ก็ตามนี้ครับ อนาล็อกก็ใช้ปกตินะครับ test อนาล็อกให้นะครับ นี่ครับอนาล็อกก็ไม่เดินเองนะครับ ใช้งานได้ปกติบนล่างนะครับ ซ้ายขวาโอเคนะครับ เอา test สักเกมหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็ เดี๋ยวลงทีมให้นะครับ ก่อนจบคลิปนี้แล้วก็ใส่ทีมเข้าไปให้ จะเปลี่ยนทีมไหนก็แล้วแต่ เกมก็เดี๋ยวไปเรื่อยๆกันนะครับ เกมก็ตามนี้นะครับ 60 นิดๆรวมเพย์วันด้วยนะครับ ไป15ดราก้อนบอลไฟนอลนารูโตะก็บอลนะครับ ไปมี18นะครับฟุตบอล ก็ตามนี้นะครับเพย์วันก็มีให้ไบโอ3 ตีไฟเตอร์นะครับแต่คูล่านะครับ ก็อีโมก็เข้าไปเล่นได้ครับ มีอยู่พันกว่า 2,000เนี่ยได้ครับ ตัวนี้นี่ก็500เกมแล้วพวกนี้ก็อีก100กว่าเกม เหยียบพันนะครับพันกว่าครับ เอาครับ ก็เดี๋ยวขอสักเกมหนึ่งครับ เกมอะไรดีนะแป๊บหนึ่ง เกมง่ายๆนะครับ นี่ครับปุ่มปกตินะครับนี่ครับบนล่าง อนาล็อกนี่ครับ โอเคก็เดี๋ยวลองเทสเกมเบื้องต้นนะครับ ปุ่มกระโดดนะครับ นี่ครับสามเหลี่ยมโออันนี้ปุ่มนี้ ไม่ได้กด จอ ก็ โอเคครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เพิ่มเสียงครับนี่ครับเบาเสียงนะเพิ่มเสียง ปรับแสงนะครับเนี่ยครับก็ปรับแสงให้ครับมีการเปลี่ยนแปลง โอเคครับปุ่มโฮมก็ใช้ปกตินะครับ ออกเกมเล่นเกมได้ปกติ ก็ ใช้งานปกตินะครับ ก็ นะครับปุ่ม O ก็ใช้ปกติ นะครับชอบเกมไหนก็เล่นเกมนั้นนะครับแล้วก็ออกเกมตามที่คลิปเมื่อกี้เสนอ ตามเมื่อกี้นะครับ โอเคนะครับก็ตามนี้นะครับ ปิดเครื่องกระดานสวิตช์นะครับ โอเคก็เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ